สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ไอ้หนุ่มตีใหญ่ ไอ้หนุ่มตีใหญ่จากแดนมังกรเออ หลิวกงนะพี่น้อง L I U G O N G หลิวกง ไม่ใช่ลองกองนะครับหลิวกง บางท่านไปอ่านว่าลองกอง <laughs> จัดไว้ใหญ่พี่น้อง หลิวกง เก้าสามหก อี โอ้ตีไปเลยครับสามสิบหกตัน นะ น่าจะสามสิบหกตัน จริงๆแล้วน้ำหนักเขาอยู่มันสามสิบหกตันกับสองร้อยกิโลครับนะ ถ้าบวกเชื้อเพลิงบวกอะไรไปด้วยน่าจะ คนขับไปด้วยก็เบียดเบียดยี่สามสิบหกตันครึ่งแล้วครับ จัดไว้ใหญ่ครับแต่ว่าใบแท็กมันแค่หกสิบเซนนะ เป็นงานปั้นถนน นะครับ ปั้นถนน ขึ้นถนนใหม่ครับนะ เพื่อให้ชาวไร่ชาวนา เกษตรกรหรือชาวบ้าน ได้ใช้ถนนครับเข้าเข้าทุ่งนา นะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีถนนก็นาที่อยู่ลึกๆก็จะเป็นเป็นที่ตาบอดนะพี่น้อง ทาง ทางเราหรือว่า กรมที่ดินก็จัดให้พี่น้อง ทำถนนให้เข้าได้ สะดวกสบาย ชาวบ้านนะครับ เข้าที่นาเข้าสวนเข้าไร่ได้ สะดวกสบาย หลิวกง เก้าสามหก อี สามสิบหกตันครึ่งไปแล้วครับตีไปเลย โอ้ตัวใหญ่ ศูนย์จุดเอ่อ อุ้งกี้นี่หนึ่ง หนึ่งจุดหกนะครับ หนึ่งจุดหกคิว บูมามเชื่อมนอกเชื่อมใน แล้วก็เสริมด้วยแผ่นเหล็กแผ่นแล้วก็ซีแพคครับ ผ่านมาเจอจัดให้พี่น้องเต็มอิ่ม ใช้เครื่องยนต์คัมมินนะครับ คัมมินหกสูบ สองร้อยหนึ่ง เค ดับเบิลยู หรือว่าสองร้อยหนึ่งกิโลวัตต์ คูณด้วย หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง ก็ออกอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับนะ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าไปเลย กระบอกสีเทา สะใจมากครับ ของใหญ่น้องของใหญ่ วันนี้เล่นของใหญ่ให้ชมกัน LIUGONG <laughs> ไอ้หนุ่มใหญ่ครับจากแดนแผ่นดินใหญ่ มีความเร็วเหมือนกันครับ วันนี้นี่ ความยาวนี่สิบเอ็ดเมตรนะน้องสิบเอ็ดเมตร ครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อ่า สิบเอ็ดเมตรกว่าความยาวเนี่ย จะกดก็ไม่ได้ต้องค่อยๆน้องขูดขูดมา ขุดดินเพื่อมาทำถนน ทำทาง โอ้ roller นี่ใบแทกหกสิบเซน roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับ roller นะ carrier สองตัว Made in China นะพี่น้อง ทำไมถามว่า เอฟ ซี บางท่านถามว่าเอ๊ะ ทำไมใบแท็กสั้นจัง ก็รถใหญ่ๆพี่น้องจริงๆก็ใช้กันในเมืองนะ สามสิบหกตันนะครับ สามสิบหกตันครึ่งเออ ค่อยๆขูด <laughs> เออ โอ้ แกก็ ตบตบดินมาก่อนค่อยๆขูดมาครับ เครื่องยนต์คัมมิน คิว เอส แอล เก้า นะครับ ค่อนข้างที่จะ แรงทีเดียว วัดรอบก็ สองพัน รอบต่อนาที มาเยอะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว ปั๊มน่าจะคาวาซากินะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า เค สาม หรือ เค ห้า นะ LIUGONG จัดให้โอ้ปุงกีสวยครับ ปุงกีนี่ จัดมาก ยืดเต็มนี่สิบ เอ็ดเมตรกว่านะครับ ค่อยๆขูดมาเพราะว่าเจาะลึกไม่ได้ เดี๋ยว เจ้าของนาทำนาไม่ได้ครับ <laughs> ก็ต้องขูดขูดขูดมาเรื่อยๆ ขูดปั้นมาเรื่อย โอ้เครื่องยนต์นี่ กระหึ่มครับ เออดูปุงกีเขา ห้าฟันไหมน้อง ใหญ่มาก เฉพาะตัวรถนี่ก็บักเอฟเลย ดูนะครับ LIUGONG ก็เป็นรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ ถือว่า ใหญ่ๆอย่างนี้หาดูยากเหมือนกัน แต่ยังมีความเร็วอยู่ เก้าสามหก อี จัดให้ดูเต็มๆ แรงกดได้ไหมน้อง แรงกดได้ถึง อ่า สองร้อยสามสิบสามกิโลนิวตัน เครื่องยนต์ก็ tier สี่เลยโอ้ tier สาม tier สี่ <laughs> จัดจานครับกรองดักฝุ่น ฝุ่นกระจายเลย นี่ถือว่าแกะกล่องมาพี่น้องสดๆเลย ว่า frame track ยังหล่อยังสวยครับ เพียงแค่ฝุ่นเท่านั้นเองที่ติดมา LIUGONG <laughs> คอมมินนี่สะใจครับ เป็นเครื่องโอ้ อยากจะดูเครื่องเหมือนกันแต่ต้อง กระหึ่มครับ ดูโครงสร้างเนาะ อ่าขอบก็จะเป็นเหลี่ยม เครื่องคอมมินปั๊มคาวา บุงกีน หนึ่งจุดหก คิว โอ้ boom arm นี่ บูมนี่ใหญ่ครับ arm สั้นนะ arm arm สั้นแต่ใหญ่มาก ดู bucket เขาหน่อย สุดจัดครับสุดจัด ใหญ่ๆนี่หาดูยาก รถขุดขนาดสามสิบหกตันเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ แต่ความเร็วของเขาก็สูงเหมือนกัน LIUGONG ถ้าเป็น LIUGONG แถวอเมริกาก็จะเป็น tier สี่ เครื่องยนต์มาก็จะเยอะกว่า ครับ เออ มีความเร็ว ความเร็วใช้ได้ครับ ส่วนเชื้อเพลิงไม่แน่ใจ ความกว้างของรถนี่สามเมตร สามเมตรสิบเก้านะครับ ความสูงก็ สามเมตรอ่า กับห้าสิบสามเซน นี่ถือว่าสดสดร้อนๆเลย ไอ้หนุ่มตีใหญ่ จากแดนมังกร ไม่ค่อยได้เจอครับ แถวภาคอีสานก็จะหาดูยากหน่อย สนใจเขาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ เขียนว่า LIUGONG เอ่อ ก็มี มีขายอยู่นะพี่น้องมีขายอยู่ แม่มีเสียง ออดด้วย ใบแท็กสั้นๆนี่ เหมาะสำหรับเดินบนหินครับไม่แตกหักร้าว อ่า อ๋อ call center เนาะ ท่านใดที่ต้องการ LIUGONG ก็ call center ก็ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ อ่า โอ้กี้เหล็กหนามากครับ บุ้งกี้นี่ คล้ายๆของวอลโว่เลย บุ้งกี้สวยครับนะ คล้ายๆของอ่า ถือว่าออกแบบได้สวยเหมือนกันบุ้งกี้ คล้ายๆวอลโว่คล้ายๆแคทนั่นเลย เก้าสามหก แอร์เย็นฉ่ำ แต่ว่าก็ ไม่ช้าพี่น้องไม่ช้า เครื่องคัมมินหกสูบ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า จังครับจัง ถ้าใส่พุกกี้สองคิวนี่ เดี๋ยวจะสุดจัดครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ